แหม แล้วยาบไรแกแล่งลงมานั้นเป็นขยับเลือด ป้าเป็น อีกคนเราต้องมีความสามารถนะลูกนะต่อเดี๋ยวใจป่วยบอกข้าวดีกับพวกเธอนะ อันนี้ต้องมีความสามารถให้เปียกถ้ามึงเก่งจริงกว่ามึงยกตัวอย่างประเทศที่มีคำว่าแล่นมาประเทศ ดึงไทยแลนด์ตรงนี่มิวดีแลนด์ จามสวิตเซอร์แลนด์ จีสกอตแลนด์ ฮาไอ้เราก็หาที่ได้ก็อย่าเรา ผู้เล่น เราเลยความเปียก คนบ้านกูปัตตาลุง เจอหนองย้อย เจอปลือก็หนองย้อย ก้องแกเต่าดองมอนคนยิ่งคนยิ่ง เวลาไปลัดนัดตะก้นกุบตกกุบเรื่อยแม่กาก็มายบก้นเด็กของแกเป็น ช่วยตูบยบก้นได้นู่นโอ้เวลาแกเดินบนเดินรถใจตัววิ่ง จอดกันเป็นเต้วจนฮันกู เต้ากันเลยมุมกัน ตรงนี้ปันดุงกูตาเต้นเลยมึงเชื่อมาโอ้ไม่ใจธรรมดาเวลานี้แกบินไปนู่น ฮันกูไม่ใจเอียดเอียดเต้ากัน ว่าจานดาวเตรียมอย่างเอียดว่าก็แก ใหญ่แรงไปมึง หลอดลงอีตี้ มึงหลอดใกล้โพมึงอะไรอีตา ใกล้โพมึงหัวยาวปนปลายเปล่า ถ้าไม่ได้กันนะถ้าไม่ตาย คอยแรงแต่ลูกพูดจ้ารวยไรก็เปื่อ หันพูดเรื่องเลือก็แล้ว พอได้คุยจ้ารามั้งไหม กับนายสุภาพ จริง หันเลยต้องรู้วันมั่งคนเรานี่นายเปียกนี่ไล่เรื่องแล้วพอยอบรมอยู่ พอยอบรมอยู่นี่ไม่นาน หรือที่อบรมมึงรู้ไหมฮะไปหรือที่อบรมนั่น หรือที่อบรม ไปน้อยไปโรงยาง ไว้อบแล้วลุ่มรักวัน จะไปโรงลมนู่น ฮันนายพูดแก้วตามเลยที่ไม่ยอมรับแต่เดี๋ยวจะตูกับไม้เตา ตัวไก่ไตแต่เดี๋ยวใจ ต้องลงโทษกันบ้างนั่นแหละ เห็นเรียกว่าไปรบกับอเมริกาในลาด ใจนะไปรบอเมริกาก็ทำงานทุจริตบอกรู้ไม่ทำงานไม่เจอก็มาแล้วไปรบก็ใจ จริงไหมเพื่อการจัดตามจริง รบอเมริกาใกล้ร้อยอเมริกาใกล้ก้องในลาดบางคนใจก็ได้ใจทำเก่งนี่แต่โอ้ทำเหมือนตัวเองแต่ละงานยายอันกูทุบมึงเห็นเลยแบบเข้าโรงพยาบาลเห็นทำร้อยใกล้ตัวต้ม แก้แล้วแก้ออกแล้วมานั่งใกล้ตัวต้ม เหล็กตวงตัวกวนตวงเต็มตัวหล่นเดียน พอไว้ตักอีใจตุ้งตรงนั้นเนี่ยทำมือสั้นมาใหญ่ค่ายโลกเลย ไอ้เพิ่งมาที่โรงพยาบาลมือสั้นนกลงที่เม็ดตรงเม็ด จากตัวหล่นตัวเลือกคลึงพอเล่เล่จงเล่เลือกคลึงตีวึม กูเจอ20 บาทได้รู้กี่ตุ้งกูทุบตัวฝัน จอยอย่าทำอย่าลาดกับกูไม่ชอบ เบือ ไปตุบคนจอยเครียด แม่ค้าใกล้จมก็เหมือน ใกล้หลวงวังปานใกล้ในลาด ว่ายายหลวงวังนี่ว่านเปล่าไอ้ว่าเพื่อ
ว่าหรือว่าจิบได้แต่รู้ได้มาแต่หมั่งเพชรวันเลยหรือว่ามาแต่ใจสดๆเลยวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบวันเจี๊ยบ
มึงว่าเพื่อว่าไม่ป้อมเตียวหน่อยเปรี้ยวเนาะ
ไอ้วันแต่ได้ไม่รู้ว่าไอ้เปรี้ยวๆวันๆกินเกลือได้วะ
จะลาเด้อจะลาได้เรื่องแม่ค้า จะลาจริงเนี่ยว่าโอ้นั่นจริงแล้วจอยกูตบแต่แม่ค้าปล้ำจนแม่ค้าคอกู จอยกูยอมรับคนทุราชโดยคนทุราชโดยเสียเปรียบนั่นคนทุราชก็เล่นไม่เหมือนคนคนไม่เหมือนคนพัทลุงนั่น กูไปลาดไปเจอแนวล่ามนั่นกูดุนไปจูนแนวล่ามเป็นกูตามว่าแม่ค้ามาแต่แน่ มันรู้ว่าแม่ค้ามาแต่นอกแม่ค้าว่าเพื่อแม่ค้าว่าบ้านจันอยู่คีรีรัตน์อ๋อว่ามากับก็แม่ค้าว่ามาตรงบนพวก วันไปตึงเย็นแนวล่ามว่าแม่ค้าแนวล่ามนี่บอกตาดอปังบอกแต่แม่แนวดำต่างว่าเลยกูไม่ใจปิดนั่นกูยอมรับไปนี่บอกเต่าดอยเยอะแต่กูเตี้ยกับกูจังคนรู้ลาดนั่นนะ เตี้ยเลยโอ้ลำบากไอ้นี่มึงนี่ได้เรื่องที่ไปรบก็เป็นอันอาจารย์ดูเร็วนักท่องเที่ยวก็มันรบไอ้เปียกนี่ครับ อันโบอินเดียนุมาเตียวบ้านเรากันก่อนมาเตียวอาที่น้ำแต่ที่จนไอ้เปียกไปรู้จักไปรบกันเมื่อนี้ได้ต่อยแต่ผมไม่เอามาเรียบร้อย จริง ไปรบกันใจไอ้เปียกกูตามเลย ก็มาท่องเที่ยว หยุดจอยให้รถพ้นก่อน โอ้ รถนั้นก็อยากดังโรอัดวิดีโอวิ่งมา
อ๋อโดน